พ่อครูบอกว่า ไม่สันโดษในกุศล บำเพ็ญเพียร ไม่ระย่อ พวกเราตอนนี้ก็มีชีวิตดีทีละก้าวเนาะ มีคนกำลังเริ่มก้าวแรกก็มีนะ เห็นว่ามีสองคนค่ายเนี้ยมาใหม่มาจากบางเลน คนนครปฐม กับอีกคนหนึ่งก็หนองงูเลื่อมมา <laughs> คนพูดเนอๆเนาะแสดงว่าคนแถวนี้จริงนะเนี่ย นครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีเนี่ยจะออกเนอๆเนาะ หนองงูเหลือม เนี่ยก็เริ่มก้าวแรกแล้วเนาะ นี่คือเริ่มก้าวแรกชีวิตดีทีละก้าว แต่พวกเราบางคนนี่หลายก้าวแล้วนะเนี่ย <laughs> ใช่ไหม หลายก้าวแล้วยังจะก้าวต่อไหม เราต้องก้าวตามพ่อใช่ไหม ฉันขอก้าวตามพ่อไปมีเพลงเพลงหนึ่งนะ ผมฟังแล้วประทับใจนะ ก้าวไปไหนก้าวไปหาอะไร ก้าวไปข้างหน้าก้าวไปหานิพพานนะ ใช่ไหม เพราะนั้น คนที่มาเก่าก็ยังก้าวต่อไปคนที่มาใหม่ก็ต้องเริ่มก้าวที่หนึ่ง แล้วต้องก้าวให้ทันนะ ก้าวไปเรื่อยๆก้าวที่สองที่สามไปตามไปให้ทัน